นี่คือถุงเงินถุงทองและออดิบดำนะคะเพื่อนๆ ต้นเข่งด้านหน้านี้นะคะ ก็คือถุงเงินถุงทองใบใหญ่ๆนั่นก็คือออดิบดำนะคะ เพื่อนๆชอบต้นไม้ชนิดไหนคะแม่ดอลล่ามีทั้งสองชนิดเลยค่ะ ปลูกแล้วหน่อดกทั้งสองชนิดเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาชมออดิบดำและถุงเงินถุงทองนะคะ มาดูลักษณะเด่นของ ต้นไม้สองชนิดนะคะ เริ่มจากออดิบดำนะคะ ไปติดตามชมคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดูหน่อของออดิบดำนะคะเพื่อนๆ หรือ ก้านทูลดำนะคะ เป็นพืชตระกูลบอนที่กินได้นะคะ ทั้ง หัวทั้งก้านนะคะเพื่อนๆนำไปรับประทานได้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นหน่อที่แม่ดอลล่าปลูกลงดินนะคะ อายุต้นก็ประมาณ ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่แหละค่ะ ความงามของเขาก็คือดูที่ก้านนะคะ ก้านของเขาจะ เนี่ยมีนวลเคลือบนะคะเพื่อนนวลเคลือบนะคะ ก้านชิดไปทางดำเลยค่ะนะคะ กอใหญ่ใบใหญ่นะคะ แล้วก็หน่อก็ ออกรอบโคนต้นนะคะ เนี่ยค่ะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แม่ดอลล่าจะแยกหน่อของออดิบดำนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะเอาไปปลูกที่บ้านนอกนะคะ จะปลูกให้เป็นดงไปเลย เพราะว่าประทับใจในความใหญ่โตของเขานะคะ เง่านี้มีทั้งหมด หน่อชุดแรกมีทั้งหมดสี่หน่อนะคะ สี่หน่อแล้วก็หน่อที่ยังไม่โตนี่ค่ะ ที่ดำๆเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยนี่เนี่ยดำๆอย่างเงี้ยค่ะ อีกสองนะคะ เนี่ย การปลูกลงดินอ่า ก็ใช้วิธีการที่รองก้นหลุมด้วย ด้วยปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เอาต้นออดิบดำนี้ลงไปปลูก การให้น้ำก็ให้น้ำแบบแฉะๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วมีช่วงหนึ่งก่อนก่อนเข้าฤดูฝนนะคะ แม่ดอลล่าก็ลากปุ๋ยคอกนะคะ มา เทลงไปบริเวณรอบโคนต้นเนี่ย เป็นกระสอบกระสอบนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำฝนเนี่ย มา ละลายปุ๋ยคอกซึมลงดินนะคะ ให้ต้นออดิบดำนี้ได้กินนะคะเพื่อนผลปรากฏว่าพอเข้าฤดูฝนนะคะ เขาก็โตแบบ แปลกหูแปลกตาไปเลยนะคะ แล้วก็เริ่มออกหน่อค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เง่านี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณสี่หน่อ แล้วก็มีหน่อเล็กๆที่กำลังออกอยู่สองหน่อนะคะ มีเพื่อนๆท่านไหนสนใจไหมคะ หน่อของต้นออดิบดำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะ เอ่อ ให้ดูความใหญ่ยักษ์ของเขานะคะเพื่อนๆนี่ใบนะคะ ใบของเขา เนี่ย ใบใหญ่มากๆเลย ใบใหญ่จริงๆ จะถ่ายยังไงให้เพื่อนๆดูเนี่ยว่ามันใบใหญ่จริงๆ ด้วย มุมมองของกล้องมือถือเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ ชอบน้ำนะคะเพื่อนๆเลี้ยงเหมือนบอนดำเนี่ยค่ะเหมือนเหมือน อ่าเลี้ยงเหมือนบอนดำนะคะ เลี้ยงเหมือน อ่าก้านทูนทูนขาวนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะก็จะได้ ออดิบดำที่กอใหญ่ใบยักษ์นะคะ ไว้กิน ไว้ประดับสวนค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่ดอลล่าปลูกถุงเงินถุงทองว่าใบใหญ่ยักษ์แล้วนะคะมาเจอ ใบของออดิบดำเนี่ย ใบของถุงเงินถุงทองนี่เป็นรุ่นน้องเลยค่ะเพราะว่าออดิบดำนี่เขามีใบใหญ่มากๆเลยนะคะใบสีเขียวนะคะเพื่อนแล้วก็ขอบใบของเขานี่ขลิบด้วยสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะก้านใบก็จะเป็น มีนวลสีม่วงๆเคลือบนะคะ จะมีสีม่วงชิดไปทางดำค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะโตเร็วมากๆเลยนะคะ ถ้าปลูกลงกระถางเนี่ยต้อง ใช้กระถาง oversize เลยค่ะเพื่อนๆเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะออดิบดำกอนี้ก็มีหน่อเหมือนกันนะคะแต่สังเกตใบของเขานะคะก้านของเขาจะเอ็นออกมาหาแสงเพราะว่าเขามีต้นนี้ค่ะต้นวาสนากับแนวกำแพงเนี่ยบังแสงเขาช่วงช่วงเช้านะคะใบของเขาก็เหมือนหันหันหน้าใบออกมาด้านนอกนะคะเพื่อรับแสงช่วงสายๆจนถึงช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้ได้แล้วแปดหน่อนะคะที่จะแยก โอ้โหนี่ ไม่รู้หน่อออดิบหรือหน่อบอนนะคะเพื่อนๆ ผสมปนเปกันหมดเลยเนี่ย แต่ก็มีออกหน่อนะคะ ต้องดู ว่า ตัวไหนคือหน่อของออดิบดำอันนี้อันนี้ใช่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยที่แม่ดอลล่าจับเนี่ยคือใช่นะคะ มีหนึ่งมีสอง มีสองหน่อ นะคะ สองหน่อด้านใน ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า ทำไมถึงออกหน่อได้น้อยดูโคนต้นของเขาค่ะเขาลอยขึ้นนะคะเพื่อน ลอยขึ้นเหนือดินตาหน่อของเขาก็ลอยขึ้นนะคะ ก็จะทำให้การเกิดหน่อของเขาเนี่ย น้อยลงถ้าไม่หาดินมากลบโคนต้นของเขานะคะเพื่อนๆโอ้ใหญ่ ใหญ่จริงค่ะ ใหญ่มาก เนี่ยค่ะถอยออกมานะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คือ ถ้าไม่มีออดิบดำนะคะก็จะ เห็นว่าถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทองนะคะ ก็จะใบใหญ่นะคะแต่พอมีออดิบดำมาเปรียบเทียบแล้วถุงเงินถุงทองนี่เป็นรุ่นน้องรุ่นน้องของออดิบดำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะความสวยงามระหว่างถุงเงินถุงทองกับออดิบดำนี่ก็ ก็ แล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆค่ะบางคนชอบใบด่างก็เลี้ยงถุงเงินถุงทองนะคะบางคนชอบไม้เขียวๆใหญ่ๆก็เลี้ยง เลี้ยงออดิบดำค่ะเพื่อนๆคือใบใหญ่จริงนะคะทรงพุ่มใหญ่แผ่กว้างนะคะ นี่เลย ก็เป็นอย่างนี้ ส่วนออดิบดำที่ปลูกลงกระถางนะคะต้นของเขาจะเล็กลงเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเล็กลงแต่ว่าหน่อดกนะคะเลี้ยงลงกระถางนี่หน่อดก ช่วงแรกเนี่ยใบของเขาก็ใหญ่อยู่นะคะแล้วเขาก็เล็กลงเล็กลงนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อดกค่ะแยกได้สองชุดสามชุดแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่สี่หน่อนะคะหน่อเล็กอีก เนี่ยค่ะ ถ้าเอาลงดินเนี่ยรับรองเขาใบใหญ่กว่านี้แน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความที่พอถึงระยะการเจริญเติบโตแล้วเขา ต้องการพื้นที่ในการ หาอาหารนะคะมาเลี้ยงลำต้น เรามีพื้นที่แคบๆให้เขาอาหารก็คงจะไม่เพียงพอกับการเจริญเติบโตของเขานะคะเขาถึงใบเล็กนะคะแต่ก็ยังให้หน่อที่ดกอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ออดิบดำนะคะ <laughs> ไซส์แบบไซส์จิ๋วมากเลยนะคะกับสามต้นสามกอที่เอาลงดินนี่ไซส์แบบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ออดิบดำต้นนี้ก็คือเอาลงดินนะคะเอาลงดินบริเวณข้างๆกออ้อยนี่ค่ะเพื่อนๆ อ้อยทำยานะคะอ้อยเขาเรียกอ้อยอะไรอะอ้อยแดงหรือเปล่าคะอ้อยที่เขาจะต้องเข้า เข้ายานะคะต้องใช้ อ้อยชนิดนี้นะคะยาแผนโบราณนะคะเนี่ยค่ะ ก็พอมาอยู่ในบริเวณที่ มีต้นไม้ที่สูงใหญ่นะคะ ก้านของเขาก็จะยืดยาวนะคะใบก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าบริเวณสามต้นที่เอาลงดินบริเวณข้างๆศาลพระภูมินะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็แล้วแต่สภาพพื้นที่นะคะการเจริญเติบโตของออดิบดำเนี่ย เราจัดพื้นที่ให้เขาได้เหมาะสมเราก็จะเห็นความ ใหญ่อลังการของใบของก้านของกอของออดิบดำนะคะ พอมองรวมๆแล้วนะคะ ออดิบดำกับถุงเงินถุงทองเนี่ย ปลูกแซมๆกันไปเนี่ยเขาจะสวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือออดิบดำเขาก็จะมีความสวยเรื่องก้านใบของเขานะคะ ก้านของเขาจะเป็นสีออกม่วงชิดไปทางดำนะคะ แล้วก็ลักษณะเด่นก็คือใบใหญ่โตนะคะ ส่วนถุงเงินถุงทองเนี่ยลักษณะเด่นก็คือใบของเขาเนี่ย ค่อนข้างใหญ่ใหญ่เลยแหละค่ะนะคะ แต่ก็ยังไม่เท่าออดิบดำนะคะ มีความด่างสวยแล้วก็ มีขนาดที่ สูงนะคะ ประมาณเมตรถึงสองเมตรเลยนะคะ ก็มีความสวยงามที่ แตกต่างกันแล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็ปลูกแบบนั้นนะคะ ชอบสองอย่างก็ปลูกสองอย่างค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมทั้งถุงเงินถุงทองและออดิบดำนะคะ ว่า ความงามของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบค่ะเพื่อนๆค่ะ เลือกปลูกนะคะ ตามทำเลตามความชอบของตัวเองนะคะ ก็จะได้สวยๆ ต้นไม้สวยๆ ไว้ประดับสวนไว้ชมนะคะ ไว้ถ่ายรูปเล่นนะคะ ไว้ แจก เพื่อนๆที่สนใจต้นไม้นะคะ เวลาเขาออกหน่อ ออกลูกออกหลานออกมานะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ความงามของต้นไม้ค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ